ทดสอบบิน Sky King นะครับ โอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องเร่งเลยปาขึ้นไปเลยแล้วกัน
คือยังโหดอะ Sky King โอ้โหดู เก็บไก่อีกแล้วรอบแรก
แม่เหมือนเดิม
ไปโปลัส เดาทางลมนิดนึงมาแล้ว เอาเข้าไปอยู่จริง ยอดครับต้นไม้น้ำ เอ้ย สติ๊กน้อยๆ
เบาเบานุ่มนวลนุ่มนวลเนี่ย รู้อาการกระเด้ามันได้นะ แต่มันไม่ยอมบิน
อ้าวเอาว่ะเอาว่ะมาว่ะ
ต้องใช้ stick เบาๆมากเลยเนี่ย ห้ามดัน
อัดไปแล้วอัดแล้วหงาย
อัดไม่ได้อัดแล้วแบบอาการแบบเมื่อกี้
อัดแล้วหงายเอาอยู่ เอาอยู่
อ๋อ
มา
อ่ะ ใช้ stick เบาๆนะครับ
ไป สติ๊กเบาๆฟังเสียงมอเตอร์ดิ
โอ้ไม่มีม้วนด้วย
<laughs> อ้าว
เฮ้
โอ้ยโอ้ย
ยที ไป
เล็กเล็กน้อยๆมาแล้วดูมันแหงนหน้า เฮ้ยค่อยๆไต่ขึ้นไป เกาะอากาศขึ้นไปแล้วครับ ปั๊บ ได้ช็อตจบแล้ว <laughs> ช็อตกลางยังไม่ได้เลย เอา โอ้โหโอ้โห โอ้โห มีคนนิ่มอ่ะ โอ้โห นี่ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่อยๆขึ้นต้องใจเย็น ดับเครื่องมาเลยเนี่ยนี่ดับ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 
นี่ ลมสวน
โอเคคนอื่นทำงานเราเล่น